ค่ะเนื่องจากอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเพิ่งได้จดเป็นมรดกโลก เลยมีแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทให้เคียงคู่กับจังหวัดอุดรธานี และนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นค่ะ แรงบันดาลใจของตรีม สีฟ้าเปรียบเสมือนท้องฟ้า รามสูรเปรียบเสมือนผู้กล้าที่อยู่สีฟ้า มีความน่าเกรงขาม กินนรีเปรียบเสมือนผู้หญิงที่อยู่สีฟ้า มีความงดงาม แม่สีคุณครูสุทธิลักษณ์สิงห์วงศ์ผู้ถือธงสี นายยุทธพงษ์ชัยแสง คทากร นางสาวภัทรวดีสุขอเนก นางสาวยาดารัตน์จันประทัด นายสายาลักษณ์แสงสี ป้ายสีนะคะ นายเทวานิรงค์บุตร นางสาวธนิดาแพงน้อย ป้ายอุสาบารส นายวารุเทพ จำเริญเงานางสาวน้ำฝนอันแสนค่ะ แสดงให้เห็นของถึงภูพระบาท อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทบัวบกนะคะ ก็จะมีหอนางอุสาค่ะ ตามมาด้วยขบวนไทยพวน ขบวนนักกีฬาของสีฟ้านะคะ ไทยพวนนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบ้านผือของเราเองนั่นเองค่ะ
เต้นลูก
ปิดท้ายขบวนด้วยขบวนแฟนซีของสีฟ้านะคะ
ยังอันนี้แนะแนวแนะแนว เออที่แนะแนว
อ๋อขออภัยค่ะ เป็นงานแนะแนวค่ะ
ห่างพอดีรถ
งานแนะแนวนี้น่าจะสนุกกว่าเพื่อนนะคะวันนี้